แถวนี้ไม่มีนะครับ ผมว่าผมไปดูตรงที่เขาระเบิดถ้ำดีกว่า อย่างน้อยๆน่าจะมีสักหนึ่งคน หรือเต็มที่ก็ตีหนึ่งเลย อืม ไกลมาก โอเค น่าจะแถวนี้แหละ ออกมาได้แล้วมั้ง ฟาร์มจนอิ่มแล้วแหละ โอเค ข้างหน้านะครับ โอ้โห สองคน เดี๋ยวตามมาเข้าไปนะ ไปข้างหน้าแล้วครับ ของเขาน่าจะดีพอสมควรอะ นกหนึ่ง ตายหมด อยากได้คา ได้ไหม ได้ละ คุ้มอยู่นะ ที่เก็บสองคนนี้ได้ ว่าต้องสู้กับตี้นี้ต่อนะครับ เฮ้ย ลืมเก็บกระสุนมาเพิ่ม อืม โอเค อ้าว ชื่อเต๋าเหรอ ขอกระสุนหน่อย โอเค เหมือนจะยังไม่หมดด้วย น็อกนะครับ
Marked a location. Marked a location. Watch out!
จะมีใครมาช่วยไหมอ่ะ จะมีไหมนะ โอเค ตายเลย ผมไปดูแถวเพื่อนดีกว่า ผมว่ายังมีอีก ปกติผมจะไม่ค่อยชอบเล่นนอกวงนะครับ แต่ถ้ามีคนก็คุ้มที่จะไป ตายเลย เห็นไหมล่ะ ยังมีคนอยู่ แม่เจ้า โอ้โห ช่วยด้วยครับ เดินรอบโจมตีจากข้างหลัง
Watch out!
คุณพระเจ้า ของผม <laughs>
Cover me!
เดี๋ยวเราไปเข้าวงดีกว่าเนอะ ไม่คิดว่าจะโดนจากในวง โอ้ใกล้มาแล้วอะ ไม่ค่อยดีเลย ผมไปเข้าวงแล้วนะ ผมไม่เล่นละ คนเดียวเหรอ สองคน
Thank you.
ต้องเข้าวงแล้วครับ เวลามีไม่เยอะ เห็นอะไรแวบ
Watch out!
ๆตรงนี้ ต้องเข้าวงตอนนี้ เขาต้องช่วยเพื่อนแน่ๆ ผมจะให้เขายิงกันไปก่อนนะ เป้าหมายผมคือสองคนนี้ <coughs> ถึงเมื่อไหร่ผมจะยิงเขาทันที ทำอะไรกันอยู่เอ่ย ว้าว หนึ่ง สอง
Watch out! Watch out!
โดนไหม ผมขี้เกียจรออะ
Marked a location.
โอ้โห เขา โอเค สวยครับ ตอนนี้ยิงได้ไม่เยอะเลยอะ <laughs> อืม ขอบคุณมากครับ คือสนุกนะ แต่แบบเหมือนเพื่อนก็กระจายช่วยกันยิง อีกสองคนนะครับ ถ้าผมอ้อมไปได้ ผมน่าจะเก็บได้ทั้งสองคนนะ แต่เขาจะเห็นผมก่อนไหมนี่สิ ผมก็อยากเก็บให้ได้อะเนาะ สองคนเอง โอเค อื้อหือ สองคนขอเถอะ ผมนี่โดนยิงแต่ข้างหลังเนาะ ล็อกหนึ่ง จบ ได้สองคนจริงๆ <laughs> เอ้ย ก็ได้คลิปอยู่นะ ยิงไม่เยอะอะ แต่ว่าเพื่อนช่วยดีมากเลยอะ โอเคอยู่
Victory belongs to us.
โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ตอนนี้ก็โหดอยู่ น็อกหลายรอบเลย <laughs> โอเค